และไปกันที่เรื่องของการแจ้งเส้นทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพกันหน่อยครับมาถึงเรื่องของการเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยครับทางสำนักพระราชวังก็ได้กำหนดเวลาและเส้นทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตลอดจนเส้นทางเดินเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนั้นเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับนอกจากนี้แล้วจะต้องผ่านจุดคัดกรองและรับจัดลำดับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพภายในโถงอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานและก็ให้เข้าทางประตูมณีนพรัตน์และเดินตามเส้นทางที่สำนักพระราชวังกำหนดไว้ส่วนในด้านการแต่งกายก็โปรดแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์สุภาพบุรุษก็งดสวมกางเกงยีนสุภาพสตรีสวมกระโปรงหรือผ้านุ่งเท่านั้นนะครับและสำหรับการเดินเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปมีดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คือเปิดให้เข้าชมได้ตามปกติตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนอกจากนี้ให้เข้าทางประตูมณีนพรัตน์และผ่านจุดคัดกรองตามมาตรการรักษาความปลอดภัยนอกจากนี้แล้วก็งดเข้าชมพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับแล้วให้นักท่องเที่ยวเดินออกทางถนนจักรีจรัญผ่านประตูพิมานชัยศรีเลี้ยวซ้ายหน้าหอรัศดากรพิพัฒน์เพื่อเข้าชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วเดินออกพระบรมมหาราชวังทางประตูวิมานเทเวศนั่นเองครับ